ที่บริเวณวัดนาจอมเทียนตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลเรือเอกชุมศักดิ์นาควิจิตรผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นประดิษฐานบนแท่นประดิษฐานแห่งใหม่ณอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดนาจอมเทียนโดยมีพระครูปลัดสมศักดิ์ตานะระโตเจ้าอาวาสวัดนาจอมเทียนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยดร.สถิระเผือกประพันธ์สสเขต8จังหวัดชลบุรีพันเอกหญิงกัลยากรนาควิจิตรผู้แทนคณะต่างๆคณะกรรมการวัดนาจอมเทียนแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีโดยจัดให้มีพิธีพราหมณ์บอกกล่าวเจ้าที่จากนั้นทำพิธีอัญเชิญพระบรมรูปโดยใช้รถยกอัญเชิญพระบรมรูปประดิษฐานบนพระแท่นใหม่และพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาซึ่งในขณะกระทำพิธีนั้นได้เกิดสิ่งมหัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกฎสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีและต่างยกมือถือถ่ายรูปเก็บไว้จากนั้นพระครูปลัดสมศักดิ์ตานะระโตเจ้าอาวาสวัดนาจอมเทียนได้คล้องพวงมาลัยที่พระแสงดาบตามด้วยพระประธานคล้องถวายพวงมาลัยที่พระแสงดาบและถวายพระแสงดาบเงินบนแท่นพระแสงดาบพันเอกหญิงกัลยากรนาควิจิตรถวายพวงมาลัยที่พระแสงดาบเงินผู้แทนคณะต่างๆวางพวงมาลาหน้าพระบรมรูปจากนั้นประธานวางพวงมาลาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและกล่าวถวายคำราชสดุดีหน้าพระบรมรูป